RECO ก้าวสู่ปีที่ 10 ในฐานะผู้นำการปฏิวัติการให้ความรู้ด้านแฟชั่นรักโลก ดึงประสบการณ์กว่าทศวรรษ ยกระดับสู่ RECO Collective เดินหน้าส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 บริษัทอินโดรามาเวนเจอร์ส จำกัดมหาชน ผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ประกาศสานต่อการให้ความรู้เกี่ยวกับการนำวัสดุรีไซเคิลมาผลิตสินค้าแฟชั่น ซึ่งได้ริเริ่มและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดทศวรรษ ภายใต้โครงการการประกวด RECO Young Designer Competition ที่ช่วยส่งเสริมคุณค่าของวัสดุรีไซเคิล ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ผ่านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม โดยในโอกาสครบรอบ 10 ปีนี้ โครงการ RECO จะปฏิวัติการรีไซเคิลและการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืนด้วยการยกระดับสู่ RECO Collective ค่ะ
มาของโครงการ RECO อะค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาของโครงการ RECO นะคะก็คือเกิดจากวิสัยทัศน์ของ Indorama Ventures เองที่เราอยากจะช่วยมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะเราอยากส่งเสริมให้คนรู้จักใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองหาช่องทางว่าจะทำยังไงให้เข้าถึงตัวผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้เราก็มองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้คนเกิด awareness แล้วก็มีความต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในปีนี้มีคอนเซ็ปต์อะไรบ้างคะ
ในปีนี้เนี่ยตัว RECO เองเนี่ยจะยกระดับจากการประกวดแบบเดิมนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเน้นการประกวดแล้วก็ผลิตออกมาเป็น prototype เพื่อที่จะเดินแฟชั่นในตอนจบนะคะซึ่งเป็นเหมือนเวทีที่ให้นักออกแบบเนี่ยมาแสดงความคิดสร้างสรรค์แต่ในปีนี้เองเนี่ยเราเน้นการบ่มเพาะนักออกแบบในทุกๆมิตินะคะเพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถออกไปสู่โลกตลาดโลกของตลาดไปสู่การสร้างแบรนด์ที่แท้จริงได้ค่ะ
ค่ะจากประสบการณ์ที่ทำมา 10 ปีความพิเศษของปีนี้จะมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยก็จะในเรื่องของความรู้ว่าจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่น ในวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นคอร์สที่เราออกแบบโดยเฉพาะสำหรับโครงการนี้นะคะตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้างแบรนด์การเจรจาต่อรองการคุยกับโรงงานการผลิตไปจนถึง ขั้นตอนการผลิตจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ได้จากการนี้เนี่ยเข้มข้นจริงๆค่ะ
ค่ะเห็นว่าในปีนี้มี partner อย่างไทยทัฟต้าด้วยความพิเศษเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ก็ ค่ะอย่างไทยทัฟฟิต้าเองเนี่ยก็ถือเป็นลูกค้าที่สำคัญของเรานะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยจะเข้ามามีส่วนในการที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของผ้าที่ทอจากเส้นใยรีไซเคิล 100% ของทาง Indorama Ventures นะคะ
ทาง partner
ค่ะ
พูดถึงความรู้สึก
อ๋อค่ะจริงๆต้องขอบคุณทางอินโดรามานะคะที่เชิญทางไทยทาฟิต้ามาจริงๆแล้วเมื่อทางครูฝั่งเนี้ยนะคะเราก็ยังทำงานในเรื่องของการเป็น supply chain ในตั้งแต่ต้นน้ำคือจากเส้นใยจนถึงโรงทอผ้าอยู่อะค่ะจริงๆแล้วตัว โปรแกรมเนี้ยจริงๆเป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากแล้วในส่วนของไทยทาฟิต้าเองเนี่ยมองว่ามันครบทุกมิติมีอาจารย์อุ้งด้วยก็เลยคิดว่ามันเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้าง practical มากๆค่ะ
ค่ะขอสอบถามอาจารย์อุ๋มค่ะเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นหมุนเวียนนะคะมันคืออะไรอะคะ
อืม
ค่ะก็คือแฟชั่นหมุนเวียนเนี่ยเปรียบง่ายๆค่ะคือเดิมเนี่ยแฟชั่นแบบเดิมเนาะคือเราเรียกว่าแฟชั่นแบบเส้นตรงก็ได้ linear model เนี่ยก็คือการผลิตใช้ทิ้งโดยที่ไม่ได้คิดว่าปลายทางทิ้งเนี่ยมันไปที่ไหนแต่แฟชั่นหมุนเวียนค่ะคือการออกแบบโดยเริ่มคิดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางก็คือตั้งแต่ต้นจนจบชีวิตของผลิตภัณฑ์เลยอะค่ะเพื่อให้มันอยู่ในระบบหมุนเวียนดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การออกแบบแบบสุนทรียภาพสวยงามแบบเป็น product เฉยๆแล้วแต่มันคือการ zoom out ออกมามองให้กว้างขึ้นว่าสินค้าชิ้นนี้ค่ะถูกทำออกมาแล้วจะไปไหนต่อจะอยู่ที่ไหนบนโลกโดยที่เน้นเรื่องของการรีไซเคิลการ reuse การ remake ต่างๆ
ค่ะในส่วนของแฟชั่นหมุนเวียนด้านสังคมจะได้อะไรในส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะจริงๆด้านสังคมอะค่ะ เป็นหลักๆเลยเนาะคือปัจจุบันน่ะค่ะเราก็น่าจะเห็นผลกระทบของวงการแฟชั่นที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วคือเรื่องของขยะแล้วก็มลพิษใช่ไหมคะที่มีขยะจาก fast fashion ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหลายล้านตันต่อปีเกิด landfill ต่างๆแล้วก็มลพิษไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือสิ่งแวดล้อม carbon footprint ต่างๆที่เกิดจากการขนส่งถ้านักออกแบบหรือแบรนด์แฟชั่นน่ะค่ะหันมาใช้แนวคิดแฟชั่นหมุนเวียนมากขึ้นในการออกแบบนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะคือเริ่มตั้งแต่คิดตั้งแต่ต้นทางของแบรนด์เลยจนถึงปลายทางเนี่ยมันจะทำให้ทั้งระบบอะค่ะลดปริมาณของขยะเสื้อผ้าลงมหาศาลนะคะแล้วก็โปรโมทเรื่องของแนวคิดการบริโภคอย่างมีจิตสำนึกหรือการผลิตโดยที่ลดปัญหาเรื่องของ over production หรือว่าการบริโภคเกินจำเป็นนะคะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าแฟชั่นหมุนเวียนนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้ววัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกเนี่ย practice กันมาแบบ จริงๆเป็นหมื่นปีเนาะเพราะว่า ยุคก่อนอุตสาหกรรมเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นยายเนี่ยค่ะเขาก็ใช้เสื้อผ้าอย่างคุ้มค่าไม่ได้ซื้อเยอะเท่าปัจจุบันหรือว่ามีการซ่อมแซมมีการใช้ซ้ำมีการส่งต่อนะปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มีเหมือนเราสูญเสียวัฒนธรรมการใช้ของตรงนั้นไปแล้วอะค่ะจริงแฟชั่นหมุนเวียนก็เป็นการนำตรงนั้นเนี่ยกลับมาแต่ว่านำมาประยุกต์กับเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีที่จะทำให้ ระบบอุตสาหกรรมนะคะมันเกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณอำนวยช่วย wrap up ค่ะแล้วก็พูดถึง next step ของโครงการ RECO ด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับโครงการ RECO เองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเราอยากที่จะยกระดับในเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วก็การทำให้เกิด business model จริงๆนะคะ เราก็ในฐานะที่ปีนี้เนี่ยโชคดีที่เราได้ partner ที่อยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเราหวังว่าเราจะขับเคลื่อนช่วยกันขับเคลื่อนตรงนี้นะคะเพื่อ เรียกได้ว่าสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ นักออกแบบที่เข้าร่วมโครงการจริงๆนะคะ